MED CMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ฟังทุกท่านคะสำหรับเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราเช่นกันค่ะ นั่นก็คือโรคโควิด -19 หลายคนอาจจะมีความคิดว่ากลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเรามีความรู้จักและสามารถดูแลรักษาตัวได้ในขั้นพื้นฐานแล้วนะคะ แต่ยังมีการพบว่าโควิด -19 ในช่วงนี้นะคะ มีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นค่ะรวมถึงกลุ่มของผู้สูงวัยและก็กลุ่มเสี่ยงนะคะ ห้ามประมาทเด็ดขาดค่ะ คุณหมอเองก็ยังมีการแนะนำว่าหากต้องเข้าพื้นที่ที่มีการรวมตัวนะคะ หน้ากากอนามัยก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ดังนั้นจึงหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกัน เราจะมาทำความรู้จักค่ะว่าถ้าติดโควิดในยุคนี้ยังต้องมีการรักษาตัวยังไงนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองแบบไหน การกักตัวยังจำเป็นอยู่ไหมผู้ที่จะมาพูดคุยกับเรา ท่านคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรเมศวร์ วินิจจะกูล อาจารย์ประจำหน่วยโรคติดเชื้อและเวชศาสตร์เขตร้อน ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผม
ค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ผู้ฟังหลายท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ข้อมูลนี้เราอยู่กับมันมานานและรู้จักมันมานานและเกี่ยวกับโควิด -19 นั่นเองค่ะอาจารย์ ใกล้เข้าฤดูฝนแล้วหรือบางที่ก็ฝนตกหนักแล้วค่ะ มีหลายคนสงสัยค่ะว่าเชื้อโควิด -19 นี่จะแพร่ระบาดง่ายติดกันง่ายในฤดูฝนจริงไหมคะอาจารย์
ครับผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าณปัจจุบันนะครับตัว ไวรัสที่ก่อโรคโควิด -19 เนี่ยมีการพัฒนาหรือกลายพันธุ์ของตนเองนะให้สามารถจะติดต่อได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มันจะกลายเป็นนะฮะเราเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคประจำฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
นะฮะดังนั้นนะครับลักษณะนะครับรูปแบบของการระบาดเนี่ยก็จะคล้ายกับโรคติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจนะเช่นตระกูลไข้หวัดต่างๆนะเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ในตระกูลของพวกไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยมันก็จะมีการระบาดในช่วงของฤดูฝนนะฮะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงของปลายฝนต้นหนาว
ค่ะ อื
นะครับดังนั้นนะฮะตัวโควิด
ม
-19 เองก็จะมีลักษณะการระบาดที่น่าจะคล้ายกับโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะในช่วงที่มีเทศกาลนะฮะที่มีการ
ค่ะ อืม
รวมกลุ่มของคนจำนวนมากๆนะฮะก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสที่ตัวโควิด -19 จะระบาดได้มากขึ้น เหมือนที่เราเจอในช่วงนี้ฮะว่าเราเพิ่งผ่านเทศกาลสงกรานต์มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็มีการรวมกลุ่มของคนมีการเดินทางมีการอะไรต่างๆนะฮะก็ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการระบาดของตัวโควิด
ก็
-19 ได้มากขึ้น
ไม่แปลกใจเลยที่ยอดของผู้ที่ป่วยโควิด-19 จะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเพิ่งมีการรวมกลุ่มกัน
ใช่
ก็คือเทศกาลที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ค่ะแล้วในประเทศไทยเราตอนนี้สายพันธุ์โควิด-19 นี่คือสายพันธุ์อะไรคะแล้วก็แพร่ระบาดได้ง่ายกว่าเดิมไหมคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นไปตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงหรือการกลายพันธุ์ของตัวไวรัสที่ก่อโรคโควิดนะฮะว่าแนวโน้มของการกลายพันธุ์เนี่ยมันจะกลายพันธุ์ในลักษณะที่ว่าจะติดต่อได้ง่ายขึ้นแต่ความรุนแรงขอืงโรคนี้จะลดลง
ค่ะ อ ม
นะฮะเพื่อให้มีการแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นณปัจจุบันนะครับจากข้อมูลนะฮะสายพันธุ์ที่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยตอนนี้นะฮะก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เราเรียกว่า
ค่ะ
XEC นะครับแต่จริงๆแล้วนะฮะตัวต้นตระกูลของมันนะฮะมันก็คือตัวโควิดในตระกูลของโอมิครอน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการกลายพันธุ์ในบางตำแหน่งเนี่ยฮะแล้วทำให้มันมีการแพร่ระบาดได้มากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบันนะฮะก็ยังไม่มีข้อมูลสนับสนุนหรือมีหลักฐานว่าการกลายพันธุ์เหล่านี้เนี่ยจะเพิ่มความรุนแรงของโรค
ค่ะ อืม
นะฮะ อาจจะติดง่ายขึ้นจริงนะฮะแต่ว่าในแง่ของความรุนแรงนั้นอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นหรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำ
ค่ะ
ยกเว้นในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วสำหรับอาการที่พบเป็นอาการลักษณะไหนคะเราจะสงสัยว่าเราเป็นโควิด-19 หรือว่าเป็นไข้หวัดธรรมดานี่เราสามารถสังเกตได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ณปัจจุบันนะฮะก็อย่างที่เรียนไปครับว่าการกลายพันธุ์นะฮะหรือการเปลี่ยนแปลงของตัวเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ทำให้อาการของโรคเนี่ยมันรุนแรงลดลงนะฮะดังนั้นนะฮะอาการก็จะยิ่งไปคล้ายกับพวกของโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ อื
นะครับเช่นก็อาจจะมีเรื่องของน้ำมูกมีเรื่องของเจ็บคอมีเรื่องของอาการไอหรือว่าเสียงแหบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้ตามเหมือนกับการติดเชื้อไวรัสในระบบทางเดินหายใจส่วนบน
ม ค่ะ อ
นะครับดังนั้นถามว่าจะแยกจาก
ืม
โรคไข้หวัดอื่นๆนะฮะหรือไข้หวัดใหญ่ โดยแบบชัดเจน 100% เลยไหมก็ต้องบอกว่าแยกค่อนข้างยากนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คืออาจจะต้องทำการตรวจนะฮะด้วยชุดตรวจด้วยตนเองนะครับเพื่อช่วยดูว่าเป็นโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 หรือเป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นไวรัสตัวอื่น
ค่ะ
ครับผม
แล้วถ้ามีอาการก็รักษาด้วยวิธีไหนคะอาจารย์คะอยู่ที่บ้านเพราะว่าไม่ได้ไปพบแพทย์แล้วค่ะ จะรักษาตัวหรือว่ากักตัวเองที่บ้านต้องรักษายังไงบ้างคะ
ครับผมก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าณปัจจุบันนะครับตัวเชื้อก่อโรคโควิด -19 เนี่ยก็พัฒนาตนเองนะให้มีลักษณะความรุนแรงของโรคที่ลดลงนะครับดังนั้นนะฮะในผู้ที่อายุน้อยแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวและอาการไม่มากนะฮะที่อาการอาจจะคล้ายกับพวกหวัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถจะให้การรักษาตามอาการได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสนะครับก็อาจจะให้เป็นยาลดไข้ยาแก้ไอยาลดน้ำมูกตามอาการไป
อืม
นะแต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องลดโอกาสการแพร่กระจายโรคหรือลดการติดต่อไปสู่ผู้อื่นนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะฮะในคำแนะนำการรักษาโควิด -19 ณ ปัจจุบันนะครับก็ยังแนะนำนะฮะว่าหากติดโควิด -19 ก็แนะนำให้หยุดงานหรือว่าแยกตัวเองนะครับไม่พบปะผู้คนไปประมาณ 5 วัน หรือนะครับจนกว่าอาการป่วยเหล่านั้นจะดีขึ้นอย่างน้อย 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นแล้วนะครับหากแยกตัวครบ 5 วันแล้วนะฮะหากจะกลับมาทำงานนะฮะหรือว่ากลับมาพบปะผู้คนนะฮะก็ยังแนะนำนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยและหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือทำกิจกรรมที่ใกล้ชิดกับผู้อื่นโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยแต่สำหรับผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวนะฮะหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำซึ่งเราเรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
608 นะครับขอแนะนำนะครับให้มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อให้การวินิจฉัยแล้วก็การรักษานะฮะรวมถึงการพิจารณาการให้ยาต้านไวรัสที่เหมาะสมต่อไปนอกจากนั้นแล้วนะฮะถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าไม่สบายมากนะครับเช่นรู้สึกว่าอ่อนเพลียมากรับประทานอาหารอะไรไม่ได้นะฮะหรือรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายผิดปกติหรือถ้าหากใครยังมีเครื่องวัดออกซิเจนอยู่นะครับเราพบว่าค่าออกซิเจนปลายนิ้วนั้นดูลดลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้รีบมาโรงพยาบาลเช่นกันถึงแม้ว่าท่านเองจะไม่มีโรคประจำตัวหรืออายุน้อยก็ตามนะครับ
ค่ะ พูดถึงวัคซีนนิดนึงค่ะอาจารย์ค่ะถ้าวัคซีนโควิด-19 เราฉีดแล้วจะช่วยลดความรุนแรงในการติดโควิดไปนานแค่ไหนคะหรือว่าต้องมีการฉีดกระตุ้นหรือเปล่าค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าณปัจจุบันวัคซีนโควิด -19 นะครับวัตถุประสงค์หลักในการฉีดก็จะเป็นการลดความรุนแรงของโรคนะฮะไม่ให้เกิดเรื่องของปอดอักเสบหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงซึ่งอาจจะถึงชีวิตได้
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับการพัฒนาวัคซีนโควิดณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพัฒนาตามสายพันธุ์ที่มีการระบาดณขณะนั้นื
อ มค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็จะเห็นว่าการกลายพันธุ์ของตัวเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด -19 นั้นก็กลายพันธุ์ได้บ่อยแล้วก็เร็วนะครับจึงมีแนวโน้มนะครับว่าการฉีดวัคซีนโควิด
ค่ะ
-19 นั้นจะต้องมีการฉีดกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
เป็นระยะนะฮะเพื่อ ลดความรุนแรงของโรคโดยเฉพาะนะครับอย่างที่เรียนไปว่าโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงของโควิด -19 นะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มที่มีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
หรือกลุ่มที่ภูมิคุ้มกันต่ำเช่นผู้ที่รับประทานยากดภูมิหรือผู้ที่ปลูกถ่ายอวัยวะหรือไขกระดูกกลุ่มนี้นะครับควรจะรับวัคซีนโควิด
อื ม
-19 นะครับให้เป็นปัจจุบันและต้องมีการกระตุ้นครับผม
ค่ะอาจารย์คะแล้วสำหรับการป้องกันโควิด-19 ในปัจจุบันค่ะยังมีวิธีการป้องกันแบบเดิมไหมคะเพราะเราก็อยู่กับโรคนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
ครับผมณปัจจุบันนะการป้องกันโควิด -19 นะครับเราก็ยังแนะนำในเรื่องของสุขอนามัยส่วนบุคคลเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะสุขอนามัยของมือนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันครับเราใช้มือในการหยิบจับสิ่งของในการทำงานนะฮะรวมถึงการรับประทานอาหาร
ค่ะ
นะถ้าหากว่าเรา ดูแลสุขอนามัยของมือไม่ดีนะครับล้างมือไม่สะอาดหรือไม่ล้างมือเราก็มีโอกาสที่จะมีเชื้อโรคนะฮะ
ค่ะ
ติดมือนะฮะแล้วเราก็เผลอเอาไปป้ายหน้าบ้างไปหยิบอาหารเข้าปากบ้างเราก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อไม่เฉพาะแต่โควิด
ค่ะ
-19 นะอาจจะรวมถึงพวกเชื้อไวรัสในทางเดินหายใจอื่นๆเช่นไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ได้นะครับการล้างมือที่สำคัญนะฮะจะใช้เจลแอลกอฮอล์นะฮะหรือสบู่ก็ได้นะฮะเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยมีฤทธิ์ในการทำลายตัวไวรัสก่อโรคโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
-19 หรือไวรัสในระบบทางเดินหายใจได้ทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามือสกปรกมากๆนะครับสกปรกแบบเห็นชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
อาจจะแนะนำในเรื่องของการล้างด้วยสบู่มากกว่าเจลแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับการที่เราทราบว่ามีพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่ที่มีผู้ป่วยโควิดเยอะๆหรือมีพื้นที่ระบาดนะครับ
ค่ะ
เราก็อาจจะพิจารณานะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะไม่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเหล่านั้น
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าจำเป็นต้องเข้าไปนะฮะหรือว่าจำเป็นจะต้องเข้าไปในที่ที่ยังมีผู้คนรวมกลุ่มจำนวนมากนะครับหน้ากากอนามัยก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะช่วยป้องกันตัวโควิด
ค่ะ
-19 ได้นะฮะก็คือยังแนะนำมาตรการที่เราเรียกว่า DMH นะฮะเหมือนเดิมนะครับนอกจากนั้นครับถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าไม่สบายนะครับรู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนจะติดเชื้อหรือมันจะป่วยนะครับก็ดีที่สุดก็คือแนะนำว่าควรจะหยุดงานนะฮะแล้วก็ควรจะ
ค่ะ
ตรวจนะครับว่าเราป่วยเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะอาจจะตรวจด้วยชุดตรวจด้วยตนเองก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ทราบว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นหรือไม่เป็นโควิด
อื
นะฮะหรือถ้าหากรู้สึกไม่สบายมากๆนะฮะเราก็คงแนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์
ม ค่ะ อืมค่ะก็เป็น
นะครับ ซึ่ง โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เองนะฮะก็ณปัจจุบันก็ยังมีศักยภาพนะฮะที่จะ รับตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษานะครับตัวโรคโควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็โรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ครับผม
ค่ะ ก็เป็นการป้องกันดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานที่ทุกคนรู้กันดีนะคะในเรื่องของมือไม่ได้นำเชื้อโรคเฉพาะเรื่องโควิด-19 อยู่แล้วอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาการไปในพื้นที่แออัดชุมชนก็ยังต้องมีหน้ากากอนามัยอยู่นะคะเหมือนเรื่องพวกนี้เราได้เรียนรู้กันมาแล้วก็ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องอาจารย์ก็ยังเน้นย้ำค่ะว่าตรงนี้แหละที่สำคัญถ้าเราไม่ละเลยตรงนี้เรื่องของโควิด-19
ครับ
ก็จะไกลตัวเราไปนิดนึงหรือโรคติดเชื้ออื่นๆก็ห่างไกลออกมาได้นะคะอาจารย์ก็มาเน้นย้ำกับเราค่ะในเรื่องของการป้องกันโควิด-19 ค่ะแล้วก็สุดท้ายอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายถึงผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะหลายคนอาจจะรู้สึกเฉยๆกับโควิด-19 แล้วหรือเปล่าหรืออาจารย์อยากจะเน้นย้ำว่าเราก็ควรยังจะต้องให้ความสำคัญหรือใส่ใจอยู่ค่ะ
ณปัจจุบันนะครับตัวโรคโควิด -19 นะฮะก็มีการพัฒนาตนเองนะให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคประจำฤดูกาลนะครับถึงแม้นะครับความรุนแรงของโรคนะฮะมีแนวโน้มที่จะลดลงแต่เราก็ยังไม่ควรประมาทนะฮะเนื่องจากว่าตัวโรคโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยยังก่อ ความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้นะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงที่เราเรียกว่ากลุ่ม
ค่ะ
608 นะครับดังนั้นนะฮะการป้องกันนะครับไม่ให้ติดโควิดก็ยังเป็นมาตรการที่สำคัญนะฮะโดยเฉพาะการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลนะฮะการดูแลสุขอนามัยของมือนะฮะรวมถึงการพิจารณาเรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยนะฮะเมื่อเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะก็ยังเป็นมาตรการสำคัญที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันโรคโควิด -19 นะซึ่งทำได้ง่ายกว่าการรักษา
ใช่
นะครับผม
ค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลกับผู้ฟังนะคะทำให้เรารู้ว่าป่วยโควิดยุคนี้ก็ไม่ได้ต่างจากยุคก่อนละค่ะก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกันอาจจะคิดว่าป่วยยุคนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวแต่พอมาได้พูดคุยป่วยยุคนี้ก็อาจจะทำให้โรคที่เป็นอยู่รุนแรงได้เช่นกันหรือว่ามีการแพร่เชื้อได้ง่ายเช่นกันนะคะก็ยังต้องดูแลตัวเองเหมือนกันต่อให้เป็นโควิดยุคนี้นะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
MedCMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา